สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่เอ๋ในมามี้ภูธรสอนลูกนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วย สูตรคู่ ห้า บวกนะคะ มาดูกันค่ะ สูตรคู่ ห้า บวกมีอะไรบ้าง สูตรคู่ ห้า บวกคือจำนวน สองจำนวนนะคะ ที่บวกกันแล้วได้ ห้า นะคะ มีอะไรบ้างไปดูค่ะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะคะ สามบวกสองเท่ากับห้า สองบวกสามเท่ากับห้า หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ดังนั้นสองตัวนี้คือคู่กันนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ หากเรามีสี่นะคะ ต้องการบวกสี่นะคะ ให้เราลบเพื่อนของสี่ก็คือหนึ่งแล้วบวกห้า คำตอบก็คือแปดนะคะ หากเรามีสี่ต้องการบวกสามนะคะ ให้เราลบเพื่อนของสามก็คือสองแล้วบวกห้า หากเรามีสี่ต้องการบวกสองนะคะ ให้เราลบเพื่อนของสองก็คือสามแล้วบวกห้า หากเรามีสี่ต้องการบวกหนึ่งนะคะ ให้เราลบเพื่อนของหนึ่งก็คือสี่แล้วบวกห้าค่ะ ได้สูตรนี้แล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปสอนน้องๆกันค่ะ สำหรับวันนี้แม่เอ๋ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ